สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเดินอยู่ที่ตลาด หรือถนนคนเดินที่อำเภอแม่สะเรียงในยามเย็นนะครับ เชื่อไหมครับว่านอกเหนือจากที่เราได้มาเดินถนนคนเดินเนี่ยเรายังได้เจอกับตลาดสดในช่วงเวลายามเย็นเกือบทุ่มหนึ่งที่เขาเอาของมาขายกันเต็มเลยเป็นของพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวแล้วก็ พวกขมิ้นผงแล้วก็พวกปลีพวกกะหล่ำพวกมะเขือพวก หอมพวกพริกพวกมะขามเปียกพวก ไอ ทุกอย่างนะครับผักที่เก็บได้ผักที่ปลูกเลยเขาเอามาขายอันนี้น่าจะเป็นถั่วเน่าด้วยนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศให้ได้ชมนะครับว่าตอนเย็นนี้คึกคักมากเลยพ่อค้าแม่ค้าเพียบ นี่ครับ ใส่เอ็กโคเข้าไปคนมองหน้าเลย คือกล้วยผลไม้อะไรเงี้ยตะไคร้มีขายหมดในตลาดแบบบ้านๆนะครับยามเย็นนะครับด้านนอกของกินกระหึ่มเลยเต็มเลยนะครับนะ น้ำเต้าก็มีครับ ฟักทองก็มีครับมะละกอมีครับตอนนี้ตลาดก็เริ่มเก็บแล้วขนมแบบ ขนมคล้ายๆขนมเทียนอะไรเนี้ยก็มีอยู่เห็นไหมครับพุทราที่เป็นพุทราอบแห้งก็น่าสนใจอยู่ก็ลองดูนะครับบรรยากาศ ลองดูหน่อยนะครับ นี่ครับกล้วยเกล้ยอะไรมีหมดเลยครับแตงนะครับ ไอ้ลูกโซโยเต้ก็มีครับ ดูดิดีนะน้ำปงน้ำเปล่าน้ำปั่นอะไรมีหมดเลยครับนี่ เห็ดก็มีครับนะเป็นเห็ดที่เขาเพาะขายหรือแม้กระทั่งเห็ดที่แบบตามธรรมชาติก็ยังมีอยู่ โซนด้านในก็เป็นร้านขายพวกเสื้อผ้าแล้วก็ของที่วางกับพื้นผมชอบดูของที่วางกับพื้นที่เป็นพวกกล้วยฉาบ นะครับแล้วก็จะเป็นพวกอะไรอะไอ้พริกอะไรนะเต็มเลยเห็นไหมข้างในก็เป็นผลไม้ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูข้างนอกก่อนนะครับ นี่ครับโอเคอันนี้จะเป็นไอ้กากหมูน้ำพริกอะไรเนี่ยลองดูก่อนขอดูก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ก็จะมีพวกผลไม้แล้วก็มีน้ำผลไม้ครับเยอะมากนะ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่เป็นนอกตลาดครับนะเดี๋ยววนออกไปให้ดูนะครับขอดูพวกผักผลไม้ก่อน นะครับว่ามีอะไรบ้างปลาทูปลาเค็มอะไรมีหมดเลย เห็นไหมครับ นี่ ดูของวันนี้ดูของเน้นของผักอะไรเงี้ยผมกำลังมาดู ผักที่เป็น ผักกูดไม่มีเลย จะมาเลี้ยงส้มโอแตงโมหน่อยนะครับ ทุ่มหนึ่งมีตลาดนะเฉพาะวันที่เป็นวันนัดครับพ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักจังพอดีผมไม่ได้เอานางเอกมาด้วยนางเอกก็พอดีลากันไปแล้วครับไปถ่ายคลิปที่บ้านเขาน้องเขาก็น่ารักอยู่ ลองดู หน่อไม้ถั่วน้องถั่วเน่าแผ่นมีหมด นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงโซนซ้ายมือที่เป็นของกินนะครับมากมายเลยหมูสะเต๊ะหรือว่าอะไรนี้ก็มีอยู่นะครับ ไส้กรอกก็น่ากินครับ ขนมน่ากินครับวนไปก่อนวนหนึ่งรอบนะเดี๋ยวจะวนมาใหม่อยากกินอะไรก็วนเข้ามาใหม่นี่ดูตลาดใหญ่ๆเลย นู่นครับเดี๋ยวจะเข้าไปในโซนตลาดตรงนี้จะเป็นแกงของคนทางภาคเหนือเยอะมากเลยเห็นไหมครับแล้วก็เป็นขนมแล้วก็เป็นน้ำผลไม้ ดูครับเพียบ เดินยาวๆนะครับเดินยาวๆถ้าวันนี้เป็นวันที่มีถนนคนเดินครับก็ผมก็ไม่เคยเลยเนี่ยผมมาที่แม่สะเรียงหลายรอบแล้วผมไม่เคยเห็นครั้งนี้ถือว่าโชคดีของผมมากเลยนี่ครับ นี่ลองดู มีข้าวเปล่าด้วยข้าวเปล่านี่สนใจเข้าไปกินกับน้ำพริกเอาแป้งอยู่เมื่อกี้ไปเปิดดูรถมีน้ำพริกอยู่ มีข้าวโพดแล้วก็ลาบหมูด้วยร้านลาบร้านอะไรก็มีอยู่ ขอดูกันนะครับ <laughs> มันข้าวโพดถั่ว <laughs> ครับสวัสดีครับ นี่ครับ สาวไตสาวไตเอ้ยสาวปะปากยอก็มีนี่ขนมนะครับขนมก็ดูดีขนมชั้นขนม เรียกว่าอะไร
แตงไทยหม้อแกงคั่ว
ยืมนะ
ข้าวหมูแดง
อันนี้อะไรนะครับ
อันนี้ขนมแตงไทยค่ะ
ขนมแตงไทย
จ้า
ไม่เคยได้กินนะ
จ้า10 บาทค่ะ
ขนมแตงไทยมันเป็น ห่อเท่าไหร่
เอาแตงมาทำนะคะ
เอาแตงมาทำแล้วลองกินดูก็ได้ห่อเท่าไหร่ครับ
เอาละ10 บาทค่ะ
เอาไว้ห่อหนึ่งอยากลองชิมไม่เคยชิมครับ
จ้า
ขนมแตงไทย10 บาทขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
จริงๆจะมาซื้อกับข้าวครับนี่ไม่เคยกินก็ลองซะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปชิมที่ผมพักอยู่ จิ้งหรีดจะมีขายครับตอนนี้คือตลาดของเริ่มเก็บแล้วนะครับ พวกของย่างพวกกับข้าวนี่เยอะเลย ทอดมันปลาขอดูก่อนนะครับ ห่อเท่าไหร่ครับ ห่อเท่าไหร่ครับ
3 บาทเจ้า
เอาให้ห่อหนึ่งครับทอดมันปลาแวะเลย <laughs> ครับตังก่อน มาดูตลาดนะครับ เป็นคลิป vlog นะครับ ขนมจีบก็มี เดี๋ยวจะไปดูโซนที่เป็นโซนนู่นครับตลาดมีไม่เยอะมีครับมีสั้นๆแต่ว่าอยากเอาบรรยากาศให้ดู จริงๆผมเล็งไส้กรอกอีสานไว้นะครับแต่ว่าคราวนี้ไส้กรอกอีสานเนี่ย ไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่า ลองดูครับนี่ก็น้ำพริกแล้วก็ พริกจิ้มโอ้โหมีหอย มาทุก
ข้าวหลังก็เตรียมมา
โทษนะครับ ขนมเยอะมากๆเลย น้ำก็มีน้ำดื่มน้ำดื่ม สลัดก็มีครับนี่ น้ำพริกคั่ว เห็ด นี่ครับตีนวัว ตีนวัว แล้วก็จะมีเนื้อสดเคียงหมูเคียงเนื้อครับ
นี่นะของมันเรียกว่าแนทลับ หมดนะก็ยังเล่นโทรศัพท์
นี่ครับ เส้นก็มี ขอดูหน่อยนะครับ
เจ้า
ขอดูหน่อยนะครับข้าวซอยขนมเส้นก็มี <laughs> คล้ายๆขนมจีนเลยนะครับ จิ้งหรีดนี่เยอะมากๆเลย ปลาดุกย่างนี่ก็เยอะปลาส้มก็มีนะครับ ขอดูก่อนนะครับ ปลาทูนี่เยอะจริงๆครับที่นี่ลอดช่องสิงคโปร์ ผมได้2อย่างนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับมาดูขนมร้านนี้ครับอลังการมาก โอ้โทษครับ หลบหัวทิ่มเลย อ่ะมาดูขนมแปลกๆบ้าง ดูกับข้าวนะครับอันนี้น่าจะเป็นข้าวต้มมัด ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า เหลือมาเยอะน่าจะทำขายเองด้วย ผมน่าจะกินไม่หมด ตลาดเล็กและก็สั้นมาก โดนัทก็มี ขนมญี่ปุ่นครับสวัสดีครับ <laughs> เยี่ยมเลย นี่ครับสวัสดีมาเดินเที่ยวตลาดหน่อยครับ ซูชิเขาเรียกพี่อันแน่พี่อันแน่เราก็ดูเลยน้ำดื่มก็มีนะครับ ก็จะมีไก่ทอดนะครับก็จะมีเนี่ยอยากกินอะไรก็ดูเอา โอเคผมได้ทอดมันนะครับ จบลูกชิ้นก็1ไม้ไส้กรอกไม้หนึ่งน่าจะโอเคเลยที่ว่า ซื้อแล้วไม่ต้องใส่ถุงนะครับนี่คือตลาดเล็กมากครับถนนคนเดินดูเห็ดหน่อยดูเห็ดหน่อย ขอดูเลยนะครับ ขอดูหน่อยนะครับโอ้ยเห็ดไปเก็บมาเห็ดปวกเนาะ
จะเห็ดปวกจ้ะ
วัด
อันนี้เป็นจุ่มๆอยู่ในตะกร้าในกล่อง
ปวก อะไรนะ
ที่เป็นจีจีอ่ะจีมันอ่ะอยู่ในถุง
อ๋อจีจีจีอยู่ในถุงเหรอครับ โอ้ เป็นถุงอย่างนี้เลยครับ
โอ้เยอะ
อ๋อ ช่วงนี้มีเยอะแล้วครับเนี่ย
เป็นร้อยร้อย
วัดโท เราไปหาเก็บบ้างแหละ เห็ดปวกนี้ไม่ได้เลี้ยงนะขึ้นเองหรอกครับเยอะมากๆเลย น่าจะรับมาขายครับดูดิเอามาขายเป็นถุงเงี้ย ให้สาวพาไปหาเห็ดก็น่าจะดีว่ะ แต่ไม่น่าจะไปหาในป่าแหละน้องๆก็ มีอยู่ นะครับ แต่ผมไปเอาไส้กรอกหนึ่งไม้แล้วผมก็จะออกจากตลาดครับต้องกินโปรตีนก่อน ขาดโปรตีนก่อน ไส้กรอกไม้เท่าไหร่ครับ <laughs> สาวร้อง <laughs> ไส้กรอกไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไส้กรอกไม้10 บาทค่ะ
เอาไม้หนึ่งครับไม่ต้องใส่ถุงครับ
อันนี้นะคะ
เอาไม้หนึ่งไม่ต้องใส่ถุงหรอกครับ แป๊บหนึ่ง คิดดูว่ามีไว้ ครับ หยิบเลยนะ
เจ้า
มาแล้วครับ เรานี่ไม่เน้นถุง โอ้โหโยนมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวผมจะกินขนมก่อนนะครับแล้วก็ไส้กรอกครับก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับครับตอนนี้คือโดนวนเล่นในโซนที่เป็นตลาดครับอ่ะ มาทางใหม่กลับทางใหม่ครับพอดีว่ามีคนมองเยอะนะพอดีผมเป็นคนหน้าบางนะครับนะขออนุญาตล่ำลาบรรยากาศแบบนี้กับการที่ ได้ซื้อขนมไปกินเดี๋ยวจะถ่ายตอนที่กินขนมนะครับไส้กรอกนี่ต้องกินก่อนนะ น้ำมันหยดไหม <laughs> เดี๋ยวเขามีดราม่าเอา มาดูขนมหน่อยนะ ขนมแตง ก็จะท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยกิน <laughs> กินแล้วอ่ะ ดู ขนมแตงนะครับ ว่ามันเหนียวเลยเนาะ ก้น แตงจริงๆแตง หวานหวานน่าจะเป็นพวกน้ำตาลหอมแตง หอมคล้ายๆแตงไทยอ่ะ อร่อย หอมโบราณ ทำเอง แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องที่ว่าจะเอาอะไรมาแบบ เจือปนนะครับเป็นชาวบ้านทำเอง ก็ นะครับดูบรรยากาศยามเย็นที่ผมมาพักครับ ทำนินแกรนด์รีสอร์ทนะครับเนี่ย แตงโมส้มโอก็สบายสบายมีผักมีอะไรกินเยอะแยะแตงโมส้มโอนอนหลับสบายเลยไหมครับนอนเฝ้าไข่ ไข่แดงไข่ขาวแล้วก็ ผักมีครบหมดแล้วก็ดูบรรยากาศที่ ทำรินแกรนด์รีสอร์ทครับบรรยากาศเย็นๆครับลมเย็นมากเห็นภูเขายาวทอดตัวนะครับนู่นไม่รู้ฝั่งพม่าหรือเปล่า นะโอ้บรรยากาศยามเย็นดีมากครับเงียบสงบนะ สูดกลิ่นไอธรรมชาติครับแล้วก็ถ้าเกิดมีแขกเยอะๆเขาก็จะเปิดไฟรอบๆครับตอนนี้คือแขกก็ อยู่ในช่วง low season อย่างว่าแล้วเนาะนะแต่ว่าที่พักราคาถูกไม่แพงมาได้นะครับ เดี๋ยวผม นั่งชิวๆก่อนนะครับนะมินิบาร์นิดดิ้งนิดนิดแหลม น้ำเปล่าทั้งนั้นเลยแล้วเจอกันครับ